คุยกันถึงเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับนั่นก็คือวันนี้ชนานันท์ ป้อมบุปผาโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากนะครับเรายกให้เป็น
ครับ
โตโยต้าไฮลักซ์รีโว Man of the Match เลยนะฮะ ก็โตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะครับสนับสนุนให้ทุกคนมุ่งมั่นเหนือความท้าทายก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเพื่อความสำเร็จในเส้นทางที่ตัวเองเลือกเดินซึ่งชนานันท์เนี่ยต้องถือว่าเข้าคอนเซ็ปต์นี้เลยนะโยเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ทูธนานันท์เนี่ยเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งมานาน นะฮะและถูกคาดหวังว่านี่จะเป็น หัวหอกทีมชาติไทยคนใหม่ที่จะมาแทนธีรศิลป์บ้างแทนคนนู้นคนนี้บ้าง
ถูก
จนสุดท้ายเนี่ย
ถูกครับ
เขาก็ไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้ แม้กระทั่งในสโมสร
ใช่
ก็ย้ายครั้งแล้วครั้งเล่าผ่านสโมสรใหญ่มาหมดนะครับ วันนี้ยิง2ลูก
ใช่ครับ
นะฮะ
ใช่ครับชนานันท์ป้อมบุปผาพี่ปู
จุดเริ่มต้นก่อนโย จุดสตาร์ทก่อน
อะไรนะครับ
เริ่มจากจุดสตาร์ทก่อนเลยของชนานันท์นะฮะ
ใช่ ชนานันท์ป้อมบุปผาเป็นรุ่นน้องของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่อาสสัมชัญธนบุรีพี่ปู
อืม อืม
ใครผมว่าน้อยคนที่จะรู้นะว่านี่เป็น เด็กที่อัสสัมชัญธนบุรีปั้นมา
ครับ
แล้วรู้หรือเปล่าว่าเขาเพิ่งผ่านวันเกิดมา2วันที่ผ่านมา 17มีนาพี่ปูเพิ่งครบ
อืม ครับ อืม
30ปี ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
ทูชนานันท์เป็นนักเตะที่ก้าวเข้าสู่ไทยลีกตั้งแต่อายุ17ปีเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเมืองทองกับอัสสัมชัญธนบุรีเนี่ย
ครับ
มี MOU กัน ส่งนักเตะให้กันพวกธีรศิลป์อะไรนี่ขยับกันขึ้นมากวินธรรมสัจจานันท์
อืมอืม ฮะ
ชนานันท์มาตั้งแต่อายุ17แต่เป็น17ที่มันเป็นตำแหน่งกองหน้าหลายคนมองว่าเดี๋ยวจะเก่งเหมือนธีรศิลป์แต่มันเบียดไม่ได้นะพี่ปูมันได้เป็นแค่ตัวสำรอง
อืม อืม
พอเป็นตัวสำรองแล้วเนี่ย
ฮะ
การเดินทางของชนานันท์มันก็ต้องเริ่มขึ้นแล้วล่ะพอเบียดเมืองทองไม่ได้ก็ต้องไปอินซีเพื่อนตำรวจไปอยู่โอสถสภาM150สระบุรีกลับมาพอฟอร์มดีตอนอยู่โอสถฟอร์มดีอีกกลับมาเมืองทองอีกพี่ปู
อืม ฮะ
กลับมาเมืองทองก็เล่นเกือบ30แมตช์เล่นไป29แมตช์ยิงไป11ประตูก็โปลิศเทโรยืมตัวไป
ครับ
ก็ไปสุพรรณคราวนี้ขายให้กับสุพรรณบุรีหลายคนมองว่าฟอร์มอาจจะไม่ดีสุดท้ายแบงค็อกยูไนเต็ดในปี
ฮะ
2019 แบงค็อก ซื้อชนานันท์ป้อมบุปผามาจากสุพรรณบุรี แต่ว่าการซื้อมามันก็ ยังไม่สามารถแจ้งเกิดได้สักทีกลายเป็นตัวสำรองที่อดทนแล้วก็พยายาม
อืม
เบียดลงตำแหน่งตัวจริงแต่ก็ต้องยอมรับว่าในแบงค็อกยูไนเต็ดตัวต่างชาติมันแน่นเอียดมากได้แค่เป็นตัวสำรองใน
อืม
10-20 นาที ครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นานทีปีหนถ้าหน้าไม่เจ็บไม่แบน
ครับ
ทูชนานันท์แทบไม่ได้ลงใน11คนแรกเลย
ครับจุดหักเหหรือว่าจุดเปลี่ยนต่างๆนะครับซึ่งก็เปรียบเสมือน โตโยต้าไฮลักซ์ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ body ของตัวเองอยู่เสมอของชนานันท์เนี่ยโยถ้าจะเอาให้มันสอดคล้องเนี่ยมันก็คือตรงที่บอกว่าเขามีโอกาสในเล่นในทีมใหญ่ด้วยเล่นในทีมเล็กด้วยพอเล่นทีมใหญ่ก็เบียดลงไม่ได้นะครับพอเล่นทีมเล็กทำให้จะโชว์ฟอร์มดีพอมาอยู่ทีมใหญ่ก็ต้องนั่งอีกแล้วมีอาการบาดเจ็บเข้ามาด้วยนะครับติดทีมชาติด้วยนะติดทีมชาติอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่า
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
ข้างหน้าเนี่ยตัวข้างหน้าบ้านเราเนี่ยมันหายากนะครับก็มีชนานันท์มีชื่ออยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าความมั่นใจไม่มามีอาการบาดเจ็บแทรกซ้อนบ้างอะไรบ้างนะครับ
อืม ครับ
จนกระทั่งเขามาแซงทางโค้งเอาในการเล่นให้กับแบงคอกทั้งที่แบงคอกเนี่ยเป็นทีมที่กองหน้าเยอะมากโย
ใช่ครับ คาร์เตอร์นักเตะที่ดึงมาใหม่อ่ะมีวันเดอร์หลุยมีเฮอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสอานนท์อมรเลิศศักดิ์วิโงแต่ว่าพอลงไปแล้วฤดูกาลนี้ยิงไป2ประตู
ครับ อืม
วันนี้ยิงอีก2ประตูช่วงหลังชนานันท์จะเล่นเหมือนอดิศักดิ์ไกรษรด้วยกูโป้งปิดบัญชีเข้าฮอตได้ดีมากหลายๆเกมที่ชนานันท์พยายามเข้าไปชาร์จตั้งแต่เกมล่าสุดที่พวกเขาแพ้แล้วล่ะแต่ว่าผมมองว่าเขาเริ่มเข้าลูกเข้ารอยโดยเฉพาะ
ฮะ อ่า
พื้นที่ที่เขายืน วันนี้สุดท้ายประสบความสำเร็จ2ลูกแล้วเชื่อว่าจากที่เคยติด
อืม
U19 U23 มาจนถึงทีมชาติชุดใหญ่ เขามีโอกาสกลับมาอีกครั้งถ้าว่ารักษามาตรฐานและรักษาฟอร์มได้แบบนี้ครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วแบงคอกมีผู้เล่นในกลุ่มของข้างหน้าเนี่ยนอกจากเฮอร์เบอร์ตี้วันเดอร์หลุยนะครับตัวไทยก็จะมีดาวรุ่งอย่างณัฐวุฒิสุขสุ่มอะไรเหล่านี้นะฮะก็ถือว่า
ใช่ใช่ครับ
ก็มีตัวเลือกเยอะแต่ว่าชนานันท์ก็สามารถที่จะเอาชนะทุกความท้าทายนะฮะเป้าหมายต่อไปในชีวิตในวัย30ของเขาเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าก็คงจะหวังลุ้นกลับมาติดทีมชาติเพราะว่าในตำแหน่งศูนย์หน้าทีมชาติไทยเนี่ยมันก็หาได้น้อยเหลือเกินนะครับตอน
อืม
ทุกวันเนี่ยใน2เกมที่อุ่นเครื่องก็ยังต้องเรียกอดิศักดิ์ไกรษรไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมชนานันท์อาจได้ลุ้นเอเชียนคัพคราวนี้นะขอให้ยิงประตูต่อเนื่องเถอะนะครับนั่นคือ
ใช่ครับ
Toyota Hilux Revo นะครับ ที่สนับสนุนให้ทุกคนมุ่งมั่นเหนือทุกความท้าทายก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเพื่อความสำเร็จในเส้นทางที่ตัวเองเลือกเดินชนานันท์ ป้อมบุภาครับ